สวัสดีค่ะ ดิฉันดรพลอยนะคะ เจ้าของโครงการบ้านไร่พลอยตะวันรีสอร์ทนะคะ วันนี้นะคะก็มีความสุขใจมากๆเลยที่ได้มายืนใน สวนป่าของเรานะคะ ตรงสวนป่านี้นะคะเป็นป่าธรรมชาตินะคะที่เราปลูกแล้วก็บางส่วนก็ขึ้นมาเองนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสมัยของคุณปู่คุณย่าแล้วนะคะที่เราเตรียมที่ดินนี้ไว้ แต่วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ เราก็จะให้ท่านสามารถได้จับจองมาเป็นเจ้าของ แล้วก็สามารถจะทำบ้านเล็กๆในป่านี้นะคะ โดยที่จะขายที่แล้วก็พร้อมมีต้นไม้ในที่ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่า เฟสภูวนาลีนะคะ ที่ให้ท่านได้สัมผัสกับธรรมชาติ อยากจะทำบ้านมีระเบียงออกมาจิบกาแฟนะคะ ชมนกชมไม้นะคะ ชมเขาเนี่ย ที่นี่เหมาะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราโปรโมชั่นอยู่ทุกสัญญาลด สามหมื่น บาทนะคะ ถ้าท่านจับจองในเดือนแห่งความรัก หรือว่าเดือนถัดไป ถ้าจะขอโอกาสขอส่วนลดพิเศษก็มาคุยกับคุณพลอยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า เฟสนี้นะคะเป็นเฟสที่สุดยอด ซึ่งท่านจะหาที่ที่มีต้นไม้ ให้ด้วยยากมากๆนะคะ แล้วก็เราโปรโมชั่นนะคะฟรีดอกเบี้ยด้วยมีการผ่อนยาวๆฟรีดอกเบี้ยผ่อนน้อยๆหรือว่าจะสร้างบ้านกับเราแล้วผ่อนก็มาคุยกันได้นะคะ ค่ะแล้วพบกันที่ บ้านไร่พลอยตะวันนะคะ น้องเชษหันมาหาผอหน่อยนะคะค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ สวัสดีแล้วพบกันที่บ้านไร่พลอยตะวันนะคะ สวัสดีค่ะ